สวัสดีค่ะ เราทุกคนคงคุ้นเคยกับคำว่าอมนุษย์ ซึ่งในความเข้าใจทั่วไปมักหมายถึงผีหรือปีศาจ แต่วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกความหมายที่แท้จริง ตามคติพุทธศาสนาที่ซับซ้อนและยิ่งใหญ่กว่านั้นมากค่ะ คำว่าอมนุษย์ หมายถึงผู้ที่มิใช่มนุษย์ทั้งหมด ครอบคลุมตั้งแต่สัตว์นรกที่ทุกข์ทรมานที่สุด ไปจนถึงพรหมที่ดำรงอยู่ในภพภูมิสูงสุด และหัวใจหลักของเรื่องนี้ก็คือ ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดใน สามสิบเอ็ด ภพภูมินี้ ที่จะรอดพ้นจากกฎแห่งความไม่เที่ยงแท้ หรืออนิจจังไปได้ค่ะ จักรวาลในมุมมองของพุทธศาสนา ประกอบด้วย สามสิบเอ็ด ภพภูมิ ที่ถูกแบ่งออกเป็น สาม โลกใหญ่ หรือที่เรียกว่าไตรภูมิ เริ่มจากกามโลก ซึ่งเป็นโลกที่ยังเกี่ยวข้องกับกาม และรูป รส กลิ่น เสียง ประกอบด้วยสวรรค์ หก ชั้น และอบายภูมิ สี่ ที่น่าสะพรึงกลัว ถัดมาคือรูปโลก สิบหก ชั้น และอรูปโลก สี่ ชั้น ซึ่งเป็นที่อยู่ของเหล่าพรหมผู้ที่บรรลุฌานระดับสูงค่ะ ยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งสงบ และมีอายุขัยยาวนานเท่านั้น แต่โปรดจำไว้ว่า ความสุขและความยาวนานนั้นไม่ได้หมายถึงความอมตะนะคะ ก่อนจะไปถึงสวรรค์ เรามาดูกันที่ทุกขติภูมิ หรืออบายภูมิสี่กันก่อนค่ะ นี่คือดินแดนแห่งความทุกข์ที่เกิดจากอกุศลกรรม โดยเฉพาะเปรตหรือเพรตัส ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของความโลภและความตระหนี่ เปรตมีลักษณะเด่นคือ ความหิวโหยที่ไม่สิ้นสุด บางตนมีปากเท่ารูเข็ม แม้เห็นอาหารอยู่ตรงหน้าก็ไม่สามารถกินได้ ฟังดูแล้วอาจจะดูน่าสงสารนะคะ แต่ถ้าใครชอบงกของกินหรือตระหนี่มากๆ ชาติหน้าเกิดเป็นสุจิมุขเปรต ปากเท่ารูเข็มแล้วจะรู้เลยค่ะ ถึงตอนนั้นต่อให้มีบุฟเฟ่ทุเรียนตรงหน้าก็กินไม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะ ผลของกรรมที่ไม่อาจปฏิเสธได้ หันมามองสุคติภูมิบ้างค่ะ เหล่าเทวดาหรือเดวาส ในสวรรค์ชั้นกามภูมิหกชั้นนั้น ดำรงอยู่ด้วยทิพยสมบัติ มีความสุขจากผลบุญที่สั่งสมไว้สมัยเป็นมนุษย์ พวกเขามีรูปลักษณ์ที่งดงาม เปล่งแสงสว่าง และมีอำนาจที่เหนือกว่ามนุษย์มากค่ะ ตั้งแต่ชั้นจาตุมมหาราชิกา ไปจนถึงชั้นสูงสุดของกามภพ คือปรนิมมิตวสวัสดี โดยมีท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ เป็นผู้ปกครองสวรรค์ดาวดึงส์เทพเหล่านี้เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีในการเดินทางของพระพุทธเจ้า มักมาคอยฟังธรรมและปกป้องพระศาสนา แต่ความสุขนี้ก็มีวันหมดอายุนะคะ นี่คือจุดพลิกผันที่สำคัญค่ะ แม้แต่เทวดาในสวงสวรรค์ที่ว่าสุขสบายที่สุด ก็ยังต้องเผชิญกับจุติหรือความตายค่ะ เมื่อบุญที่สั่งสมมาหมดลง จะปรากฏบุพนิมิต ห้า ประการ ซึ่งเป็นสัญญาณแห่งความตายของเทวดา ได้แก่รัศมีกายหม่นหมอง เหงื่อไหลจากรักแร้ เครื่องประดับที่เคยสวยงามดูหม่นหมอง ความกระวนกระวายใจ และความไม่อยากนั่งในอาสนะเดิมค่ะ จินตนาการดูสิคะว่า ความทุกข์ทรมานทางจิตใจ ในขณะที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะหมดอายุ และอาจจะต้องไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำลงนั้น มันยิ่งกว่าความทุกข์ทางกายเสียอีก นี่คือการตอกย้ำว่า ความสุขทางโลกิยะไม่เคยมีความมั่นคงเลยค่ะ เหนือกว่าเทวดาไปอีกก็คือพรหมค่ะ พรหมไม่ได้อาศัยอยู่ในกามโลกแล้ว แต่ดำรงอยู่ในรูปโลกและอรูปโลก ซึ่งเป็นผลจากการเจริญฌานสมาบัติในระดับที่สูงมาก พรหมสามารถมีอายุขัยที่ยาวนานจนนับแทบไม่ได้ มีความเป็นอยู่บริสุทธิ์ ปราศจากกามฉันทะโดยสิ้นเชิง แต่ถึงแม้จะสูงส่งเพียงใด พรหมก็ยังไม่ใช่ผู้สร้างหรือผู้เที่ยงแท้ค่ะ พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า แม้แต่พรหมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ยังคงต้องอยู่ภายใต้กฎแห่งการเปลี่ยนแปลง พวกเขาอาจหลงเข้าใจว่าภพภูมิของตนเป็นนิรันดร์ แต่เมื่อถึงเวลาบุญที่รักษาฌานไว้หมดลง ก็ต้องจุติและเวียนว่ายตายเกิดต่อไปค่ะ นี่คือคำตอบว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรงอยู่เหนือพรหมและเทวดาทั้งปวงค่ะ เพราะเทพเจ้าและพรหมแม้จะมีฤทธิ์และมีความสุข แต่ก็ยังเป็นนักเดินทางที่ยังหาทางออกของวัฏฏะสงสารไม่เจอ พวกเขาแค่ได้รับรางวัลชั่วคราวจากผลบุญเท่านั้น แต่พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ที่ค้นพบทางออกที่แท้จริง นั่นคือการดับทุกข์โดยสิ้นเชิงที่เรียกว่านิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะที่อยู่เหนือ สามสิบเอ็ด ภพภูมิทั้งหมด เมื่อบรรลุแล้วก็ไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในสวงสวรรค์หรืออบายภูมิอีกต่อไป สถานะแห่งการเป็นพระอรหันต์จึงเป็นสถานะที่สูงสุดและมั่นคงที่สุดในจักรวาลค่ะ แล้วอะไรคือสถาปนิกผู้รังสรรค์ สามสิบเอ็ด ภพภูมินี้คะ คำตอบคือ กรรม หรือการกระทำโดยเจตนาของเราเองค่ะ อกุศลกรรมบทสิบ เช่น การฆ่าสัตว์ การโกหก การพยาบาท จะนำไปสู่อบายภูมิอย่างชัดเจน ตรงกันข้ามกับกุศลกรรมบทสิบ การให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา จะนำไปสู่สุคติภูมิ การเกิดในแต่ละภพภูมิไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินของเทพเจ้า แต่เป็นผลลัพธ์โดยตรงจากสภาวะจิตใจของเราค่ะ จิตที่เต็มไปด้วยโทสะจะสร้างนรก จิตที่เต็มไปด้วยความโลภจะสร้างเปรต และจิตที่สงบจากการภาวนาจะสร้างพรหมโลก นอกจากเทพและพรหมแล้ว อมนุษย์กึ่งเทพยังมีบทบาทสำคัญในพุทธศาสนา เช่น ยักษ์ นาค และคนธรรพ์ โดยเฉพาะยักษ์และนาค มักถูกกล่าวถึงในฐานะผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา ภายใต้การปกครองของท้าวมหาราชทั้งสี่ค่ะ เราเห็นพวกเขาทำหน้าที่ปกป้องสมบัติศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่ช่วยพระพุทธเจ้าในบางครั้ง ขณะเดียวกัน อมนุษย์ก็มีด้านที่เป็นปฏิปักษ์ เช่นพญามาร ซึ่งเป็นเทวดาชั้นสูงที่คอยขัดขวางการบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าและสาวกค่ะ เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่า การเดินทางบนเส้นทางธรรมนั้นได้ไม่ราบรื่น และอาจมีพลังงานด้านลบที่มองไม่เห็นคอยขัดขวางเราอยู่เสมอ ในวัฒนธรรมไทย ความเชื่อเรื่องอมนุษย์นั้นฝังรากลึกค่ะ เราผสมผสานความเชื่อดั้งเดิม เช่น เจ้าที่และผีบรรพบุรุษ เข้ากับหลักการทางพุทธศาสนา โดยมักจัดให้วิญญาณเหล่านี้อยู่ในกลุ่มภูมิเทวา หรือเทวดาชั้นล่างที่อยู่ใกล้โลกมนุษย์ค่ะ และพิธีกรรมที่สำคัญที่สุดในการปฏิสัมพันธ์กับอมนุษย์ที่โชคร้ายกว่า โดยเฉพาะเปรต ก็คือการอุทิศส่วนกุศล โดยมีเงื่อนไขว่าผู้รับต้องจะอนุโมทนาในบุญนั้นด้วยจิตที่ยินดี จึงจะสามารถพ้นจากความทุกข์ได้ พิธีกรรมเหล่านี้จึงไม่ใช่แค่การทำบุญ แต่คือการแสดงออกถึงเมตตา หรือความปรารถนาดีอย่างไม่มีประมาณต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงนั่นเองค่ะ สิ่งที่ทำให้แนวคิดเรื่องเทพเจ้าในพุทธศาสนาแตกต่างจากศาสนาประเภทเทวนิยมอื่นอย่างสิ้นเชิง คือสถานะของพวกเขาค่ะ ในศาสนาฮินดู พระพรหมคือผู้สร้าง แต่ในพุทธศาสนา พรหมเป็นเพียงสรรพสัตว์ที่เกิดจากผลของฌานและยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ดีค่ะ ไม่มีใครเป็นผู้สร้างโลกที่ถาวรและเที่ยงแท้ แม้แต่ทูตสวรรค์หรือปีศาจในศาสนาอับราฮัมที่มีสถานะค่อนข้างถาวร ก็แตกต่างจากอมนุษย์ในพุทธศาสนาที่สามารถเปลี่ยนภพภูมิได้ตามอำนาจกรรมตลอดเวลา ดังนั้นไม่ว่าเราจะเกิดเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าหรือสัตว์นรก เราทุกคนล้วนเป็นเพื่อนร่วมเดินทางในสังสารวัฏที่รอวันหลุดพ้นอย่างเท่าเทียมกันค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องอมนุษย์ และจักรวาล สามสิบเอ็ด ภพภูมิ ไม่ใช่แค่การอ่านตำนานโบราณค่ะ แต่มันคือการศึกษาแผนที่ของจิตใจเราเอง ภพภูมิทั้งหลายไม่ได้อยู่ไกลออกไป แต่ถูกเข้ารหัสอยู่ในทุกการกระทำทุกคำพูด และทุกความคิดของเราค่ะ ถ้าจิตของเราเต็มไปด้วยความโลภ โทสะ โมหะ เราก็กำลังสร้างขุมนรกในใจอยู่แล้ว แต่ถ้าเราบ่มเพาะทาน ศีล ภาวนา เราก็กำลังสร้างวิมานให้ตัวเองค่ะ ดังนั้นหนทางที่จะอยู่เหนือเทพเจ้า และหลุดพ้นจากวัฏสงสารที่ไม่มีใครค้ำประกันความรอดนี้ ก็เริ่มต้นที่ใจของมนุษย์เราเองนี่แหละค่ะ